สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ของรายการแล้วนะครับ ในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai กันก่อนนะครับ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นเรายังคงต้องเฝ้าระวังจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในหลายพื้นที่ในหลายสถานีนะครับอยู่ในเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศที่อยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนั่นหมายความว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นอยู่ในสีเหลืองไปจนถึงสีส้มนะครับเราถัดไปดูที่พื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนนี้แนวโน้มคุณภาพอากาศดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับเราถัดไปดูที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนั้นเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศนั้นดีขึ้นเหมือนภาคภาคอีสานนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางตอนใต้ของพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนั้นยังคงมีบางจังหวัดนะครับที่ มีเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศที่ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือเป็นสีส้มนะครับในขณะที่ภาคใต้นะครับเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศยังคงดีต่อเนื่องนะครับเราถัดไปดูที่ปัจจัยด้านกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าอัตราการระบายอากาศนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะคล้ายกันนะครับนั่นก็คือนับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจนถึงช่วงหลังปีใหม่นะครับ อัตราการระบายอากาศนั้นยังคงไม่ค่อยดีนะครับสืบเนื่องมาจากอากาศที่นิ่งแล้วก็ลมที่สงบนะครับทำให้สภาพอย่างนี้นะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า นั้นจะสะสมในระดับใกล้ผิวพื้นนะครับ อย่างเอ่อเราถัดไปดูกันที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าอัตราการระบายอากาศของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนั้น ยังคงไม่ดีต่อเนื่องนะครับแล้วเราไปดูข้อมูลแหล่งกำเนิดกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับข้อมูลจากจิสด้านะครับจุดความร้อนนั้นยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยสามจังหวัดที่เกิดจุดความร้อนนะครับจะมี ที่ลำปางนะครับนครราชสีมาและชัยภูมินะครับซึ่ง จุดความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับเรายังพบเจอได้ในบริเวณนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ และเราไปดูสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นตอนนี้นะครับ คาบเกี่ยวไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยนะครับแล้วก็ไปถึงช่วงหลังปีใหม่นั้นอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า นั้น สะสมได้ในหลายพื้นที่ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเช่นเช่นเดียวกับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับอย่างที่ได้ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอัตราการระบายอากาศที่ไม่ดีนั้นนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนล่างของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับในขณะที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นอากาศยังคงดีต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราเข้าสู่ช่วงสถานการณ์และช่วงหน้าหนาวดังที่ได้ผมได้พูดใน อี พี หลาย อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะครับ การลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในจากแหล่งกำเนิดนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไปเลยไม่ได้โดยเฉพาะ จากภาคการจราจรนะครับ อย่าลืมที่จะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่เราขาดไปไม่ได้นั่นก็คือการลดการเผาในที่โล่งนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจริงๆเลยนะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆ จากแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระสำคัญดีๆที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตสำหรับทุกกลุ่มเสี่ยงทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ